สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่เคารพรักครับ พบกันในวันนี้ภาวนาพร้อมกันด้วยบทสดุดีบทที่สอง บทสดุดีที่สองในวันนี้ได้พูดถึง อำนาจปกครองของ พระเมสสิยาห์นะครับเมื่อเราพูดถึงพระเมสสิยาห์เราทราบนะก็คือพระ ผู้เสด็จมากอบกู้พระผู้ไถ่ นั่นเองนะครับใน บทนำของบทสดุดีวันนี้ก็ได้พูดสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เราฟังและต่อจากนั้นก็จะเป็นคำ เนื้อหาของบทสดุดีซึ่งเป็นคำภาวนานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องให้เราร่วมจิตใจร่วมติดตามพระวาจาของพระเจ้า ด้วยความ รักด้วยความเอาใจใส่นะครับและขอพระองค์ประทับอยู่กับเราโดยพระวาจานี้นะครับก็บอกอย่างนี้ก็บอก บทสดุดีบทนี้กล่าวถึงกษัตริย์ แต่เดิมใช้ในพระราชพิธีราชาภิเษกของกษัตริย์ ราชวงศ์ดาวิดที่กรุงเยรูซาเล็ม หลังจากเนโรเทศเมื่อชาวอิสราเอลไม่มีกษัตริย์อีกแล้ว เขายังใช้บทสดุดีบทนี้แสดงความหวังว่าสักวันหนึ่ง กษัตริย์อีกองค์หนึ่งจากราชวงศ์ดาวิดจะเสด็จมาเริ่มศักราชแห่งสันติภาพและความรุ่งเรืองอย่างสมบูรณ์ ประกาศกหลายท่านกล่าวถึงความหวังนี้บ่อยๆเนื่องจากว่าความหวังเช่นนี้ มิได้เป็นความจริงในสมัยพันธสัญญาเดิมคริสตชนในสมัยแรก จึงเห็นว่าพระเยซูเจ้าทรงทำให้ความหวังดังกล่าวเป็นความจริง เราคริสตชน จึงอาจใช้ สดุดีบทนี้ได้ด้วยความมั่นใจว่าพระคริสต์เจ้า จอมกษัตริย์จะทรงมีชัยชนะ เหนืออำนาจของโลกที่ต่อต้านคำสั่งสอนของพระองค์ และจะทรงสถาปนาอาณาจักรที่พระเจ้าทรงเป็นผู้ปกครองขึ้น ในโลกนี้อย่างแน่นอน ครับและต่อไปเป็นการภาวนานะครับให้เราภาวนาพร้อมกันนะครับให้เราภาวนาร่วมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกันในบทสดุดีเนื้อหาก็มีเช่นนี้ เหตุใด บรรดาประชาชาติจึงคิดกบฏเหตุใด ชนชาติทั้งหลายจึงวางแผนโดยไร้ประโยชน์ บรรดากษัตริย์ของแผ่นดิน ทรงพากันแข็งข้อ บรรดาเจ้านายร่วมกันต่อสู้กับพระยาเวห์ และผู้รับเจิมของพระองค์ พวกเราจงหักโซ่ตรวนเสีย เราจะโยนพันธพันธนาการทิ้งไป พระองค์ผู้ประทับบนพระบัลลังก์ในสวรรค์ทรงพระสรวล องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเยาะเย้ยเขาเหล่านั้น พระองค์ทรงตำหนิเขาทั้งหลายด้วยพระพิโรธ ความกริ้วของพระองค์บันดาลให้เขาหวาดกลัว เราเองเป็นผู้เจิมตั้งกษัตริย์ของเรา ไว้บนเนินซิโยน ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเรา ข้าพเจ้าจะประกาศพระราชกฤษฎีกาของพระยาเวห์ พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า ท่านเป็นบุตรของเราวันนี้เราให้กำเนิดท่านแล้ว จงขอจากเราเถิด และเราจะมอบบรรดาประชาชาติให้เป็นมรดกของท่าน จะให้ท่านมีกรรมสิทธิ์จนสุดปลายแผ่นดิน ท่านจะปกครองเขาเหล่านั้น ด้วยคทาเหล็ก และตีเขาให้แตกแหลกลานดังทุบหม้อดิน ดังนั้น กษัตริย์ทั้งหลายเอ๋ย จงมีความฉลาดเถิด บรรดาเจ้านายของแผ่นดินเอ๋ย จงเรียนรู้เถิด จงรับใช้พระยาเวห์ด้วยความยำเกรง จงชื่นชมยินดี เฉพาะพระพักตร์จงกราบนมัสการพระองค์ด้วยอาการสั่นกลัว มิฉะนั้นพระองค์จะกริ้วแล้วแผนการของท่านจะล้มเหลว เพราะพระพิโรธของพระองค์ยอมพุ่งขึ้นโดยฉับพลัน ทุกคนที่ลี้ภัยมาพึ่งพระองค์ย่อมเป็นสุข ครับพี่น้องเป็นคำภาวนาเป็นสิ่งที่บรรดาประกาศกในสมัยโบราณเป็นคำสวดที่ใช้สวดและก็ตะกี้ก็บอกในบทนำก็บอกว่าในพระราชพิธีแต่งตั้งผู้นำต่างๆไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นผู้นำในด้านอื่นก็ตามนะครับในสมัยคริสตชนแรกๆก็มีก็นำบทนี้มาสวดเหมือนกันเราจะเห็นว่าเป็นคำภาวนาเป็นคำเหมือนกับพันธสัญญาที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงสัญญากับประชากรของพระองค์กับบรรดาพวกเขาเหล่านั้นที่จะให้เจริญชีวิตแล้วก็เจริญชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความมั่นใจในพระเป็นเจ้าใช่ไหมฉะนั้นพี่น้องบทสดุดีบทนี้ก็มีความหมายสำหรับชีวิตของเราด้วยชีวิตของเราที่เราอยู่ในโลกนี้แน่นอนที่สุดเราก็มีหน้าที่มีหน้าที่ของการเจริญชีวิตหน้าที่ของการที่เราจะต้องดูแลโลกใบนี้ดูแลผู้ที่เราได้รับมอบหมายจะว่าจากพระเป็นเจ้าก็ได้จะเป็นลูกเป็นหลานของเราหรือจะเป็นเพื่อนพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่รอบข้างเราที่เราจะต้องดูแลและก็เอาใจใส่ที่จะทำให้บุคคลเหล่านี้ได้มีความสุขได้เป็นคนดีหนึ่งการมีความสุขก็คือการเป็นคนดีเป็นผู้ที่มีชีวิตและก็มีชีวิตที่เหมาะสมกับการที่จะเจริญไปในแต่ละวันเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ขอให้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ อาศัยพระพรอาศัยพระเมตตาของพระองค์และทำให้ สังคมของเราทำให้ บ้านเมืองของเราทำให้ครอบครัวของเราเป็นต้นมีความสุขนะครับด้วยการเจริญชีวิตด้วยความรับผิดชอบด้วยความซื่อสัตย์ในพระประสงค์ของพระองค์และขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด